สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเปรียบเทียบเจ้า Window Art ทั้ง สอง รุ่นให้ดูกันนะคะ ว่า Window Art กล่องเล็กและกล่องใหญ่เนี่ยต่างกันอย่างไรสำหรับใครที่สงสัยอยู่ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ มาดูกล่องเล็กกันก่อน กล่องเล็กมีให้เลือก หก แบบก็จะมีชุดยานพาหนะ ชุดขนมหวาน ชุดไดโนเสาร์ ชุดเจ้าหญิง ชุดความสุข และชุดสวนรัก ส่วนอุปกรณ์หลักๆในกล่องเล็กก็จะมีบล็อกแม่แบบสี glitter ห้า หลอด หลอดสีสำหรับตัดเส้น หนึ่ง หลอด แผ่นรองสำหรับวาดรูป แผ่นแม่แบบสำหรับ draft รูป จุ๊บติดกระจก หก อัน และลวดหนีบกระดาษ ส่วนกล่องใหญ่มีให้เลือก สอง แบบก็จะมีชุดยานพาหนะและชุดเจ้าหญิง ส่วนอุปกรณ์หลักๆในกล่องใหญ่ก็จะมีจุ๊บติดกระจก สิบสอง อัน เชือกและลวดหนีบกระดาษ สี glitter ขวดใหญ่ สาม ขวด ขวดสีดำสำหรับตัดเส้น หนึ่ง ขวด หลอดสี glitter สี่ หลอด บล็อกแม่แบบ แผ่นรองสำหรับวาดรูป และแผ่นแม่แบบสำหรับ draft รูป เมื่อมาถึงจุดนี้แล้ว ทุกคนอาจจะเห็นถึงความแตกต่างกันบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้เข้าใจกันยิ่งขึ้นอีกสักนิดหนึ่ง ถึงความแตกต่างของทั้งสองรุ่นเลยก็คือ หนึ่ง Window Art กล่องเล็ก สีจะน้อยกว่าและเล็กกว่ากล่องใหญ่ สอง Window Art กล่องใหญ่ อุปกรณ์ในการติดกระจกจะเยอะกว่ากล่องเล็ก และ สาม Window Art กล่องใหญ่แม่แบบจะเยอะกว่าแบบเล็ก จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการเปรียบเทียบเจ้า Window Art สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ